สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับผม นกกรงหัวจุกไม่อาบน้ำนะครับผมส่ายขนบ่อย ส่ายขนบ่อยไม่ยอมร้องไม่ยอม ร่าเริงไม่ยอมเล่นนะครับผมก็เอาวิธีเทคนิคดีๆมาฝากใน คลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะมาดูกันว่าผมจะ แก้อย่างไรสำหรับนกไม่อาบน้ำนกส่ายขนเยอะๆนก ไม่ค่อยร้องนั่นเองนะครับผมทำยังไงมาที่สาเหตุแรกกันเลยนะครับผม การแก้นกไม่อาบน้ำนะครับผมวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับผมให้เราเอานกที่อาบน้ำเป็นนะครับผมในบ้านของเรานะ มาอาบให้มันดูนะครับผมพอหลายๆตัวนะ 2-3 ตัวอาบเป็น ตัวซ้ายขวาบางอีก2ตัวอาบไม่เป็นใช่ไหมเราก็พามาให้มันดูไอ้จะพวกที่ว่ามันอยู่ก่อนหน้าแล้วมันอาบน้ำเป็นนะครับผมพอทีนี้มันอาบให้ดูทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผมมันจะเกิดพฤติกรรม เลียนแบบนะครับผมแล้วนกที่เหลือมันก็จะอาบน้ำตามมันจะหัดอาบตามนะครับผมแรกๆมันจะมีนิสัยเสียอาจจะ เอาหัวไปจุ่มในถ้วยกินน้ำ เล่นน้ำใน จอกกินน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเรามาดัดนะครับผมโดยการที่เอาไม้เพื่อนๆมันดูนะพอเพื่อนๆมันอาบน้ำไม่ดูทีนี้มันตามแน่นอนนะครับผมสัญชาตญาณนกกรงหัวจุกคือเลียนนะเลียนพฤติกรรม ไม่ว่าพฤติกรรมไม่ว่าจะเสียงนะเสียงมันก็เลียนนะครับผมแต่ว่าจะก๊อปได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับ IQ ของ นกกรงหัวจุกตัวนั้นๆนะครับผมเพราะว่าเราทำบ่อยๆทุกวันทุกวันมันจะเลียนแบบจน กลับมาอาบน้ำได้นะและเป็นปัญหายอดฮิตเหมือนกันนะสำหรับนกกรงหัวจุกที่ ไม่อาบน้ำนะเพราะเพื่อนๆไม่ได้ทำเป็น เวลา ไม่ได้มาร์กเวลาจนให้มันรู้ว่าเวลาไหนควรอาบน้ำมาตากแดดอาบน้ำกินอาหารป้อนวิตามินอะไรประมาณนี้นะเราต้องทำเป็น เวลานะนี่ก็แก้ไขไปแล้วนะสำหรับนกกรงหัวจุกที่ ไม่อาบน้ำ แล้วมาต่อที่นกกรงหัวจุก ส่ายขนเยอะนะครับผมเพราะว่าพฤติกรรมนกกรงหัวจุกนะบางตัวมันส่ายมากเกินไปนะครับผมบางคนก็เอานกไปเข่งนะครับผมบนราวก็ส่ายไม่หยุดนะครับผม ส่ายนี่คือมีอาการมาจาก2อย่างนะครับผมหนึ่งก็คือคันจากพวกปรสิตตามตัวนะครับผมสองนี่คือ ไม่สู้ตัวข้างๆนะครับผมไม่สู้ตัวข้างๆก็คือไปเจอนกแก่นกอะไรกด ทีนี้พฤติกรรมเขาก็ไปในทางส่ายขนเหมือนคนไม่สู้นะครับผมมันก็เลยออกไปในทิศทางที่ว่าทำแก้เขิน ผมก็สรุปมาอีก2ข้อนี้นะครับผมแต่ถ้า ข้อ2นี่คือ นกมันไม่สู้อันนี้เราต้องไปทำที่ใจนะครับผมแต่ถ้าอันแรกนะครับผมนกมันคัน เราแก้อย่างไร มาฟังนะครับผมขั้นแรกนะครับผมถ้าว่านกมันคันนะเรามีวิธีที่ ใช้ได้นะครับผมสำหรับการจัดการปรสิตตามตัวนกนะครับผมวิธีแรกนะครับผมก็คือ ซื้อเกลืออาบน้ำนกนะครับผมวิธีที่2ก็คือทำโดยธรรมชาตินะเราก็คือไปเอาน้ำตะไคร้ เราไปเอาต้นตะไคร้มาต้มนะครับผมแล้วก็เอาน้ำที่ต้มจากตะไคร้นั่นแหละ เอามาให้นกอาบนะครับผมเพราะว่าพวกปรสิตพวกแมลงตัวเล็กนั้น มันแพ้นะครับผมมันตายเลยนะถ้าโดนน้ำของตะไคร้ พวกนี้ตายหมดนะครับผมแต่ว่าถ้าใครขี้เกียจไปต้ม น้ำตะไคร้ก็สามารถซื้อเกลืออาบน้ำนกแบบลัดขั้นตอนได้ไปเลยนะ แต่ถ้าใครไม่อยากซื้อไม่อยากเปลืองตังก็ ไปต้มน้ำตะไคร้ให้เดือดนะครับผมเลยเอาน้ำเขียวๆนั่นเลยครับผมมาให้นกกรงหัวจุกของเรา อาบ อาบบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆแล้วทีนี้ ตามตัวมันไม่มีพวกปรสิตนกมันก็จะไม่คัน พอไม่คันเวลาไปเข่งมันก็ร้องได้อย่างเต็มที่นะครับผม จาก2สาเหตุนี้เพื่อนๆก็ลอง เอาไป ใช้กับ นกของเพื่อนๆดูนะครับผมว่า นกของเรามันเกิดอาการเกี่ยวจากพวกนี้หรือไม่ถ้าเกี่ยวก็ให้เพื่อนๆแก้ตามด้านนี้นะครับผม ด้านหลังผมนี่ก็เป็นวิตามินนกกรงหัวจุกธรรมชาตินะครับผมสำหรับใครที่อยากได้วิตามินตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีให้หน้าจอตรงนี้นะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมทาง Shopee นะครับผมแต่เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าจอมาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักขึ้นมาหน้าจอให้เลยนะครับผมให้เพื่อนๆได้สั่งซื้อกดปลายทางกันไปลงที่บ้านกันเลยนะครับผม แล้วมาเข้ากันต่อนะผมก็ได้แก้ไขไปแล้วนะนกไม่อาบน้ำ นกส่ายขน บอกไปหมดแล้วแล้วก็มาอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ว่าเราจะเจอนกกรงหัวจุกของเรา เป็นมากนะครับผมยิ่งนกตัวไหนดุ พวกนี้ก็คือจะจิกหางนะบางตัวก็จะจิกจนเลือดออกเลยนะครับผมถ้าถามว่าแก้ยังไงวิธีที่แก้นะครับผมมันมีอีกวิธีหนึ่ง ผูก พวกขน นกกรงหัวจุกนะรวมๆเป็นจุกแล้วเอาไปห้อย หาสักที่หนึ่งให้มันจิกนะครับผมมันจะได้ลดอาการจิกที่ ตัวเอง อันนี้ก็คือแก้ปัญหาอาการเสียเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะใครได้เห็นคลิปนี้ก็จะได้เห็นไปเลยว่าแก้อาการ รวมนะครับผมเป็นการแก้รวมนะครับผมเพราะว่ามันไม่ต้องไปจิกที่หางตัวเองอะไรมันไปจิกไอ้ที่เราผูกเชือกห้อยไว้ เราผูกไว้ให้แล้วมันก็จิกนั้นนะครับผมแล้วมันก็จะหายจากอาการจิกหางของตัวมันเอง แล้วมาอีกสาเหตุหนึ่งก็เจอบ่อยนะครับผมก็คือ มัน ขี้ใส่ ถ้วยน้ำขี้ใส่ถ้วยอาหารเราแก้อย่างไร พวกนี้นะครับผมเล็กๆอาจจะแก้ยากใช่ไหม เราเอาไม้ยาวๆนะครับผมเยงไปในถ้วยอาหารเลยนะครับผมให้มันยืนไม่ได้นะ ให้มันไปเกาะกินได้อย่างเดียวนะครับผมหันหลังไม่ได้นะ คือถ้ามันยืนด้านหน้าก็ยืนได้แต่ถ้ามันหันหลังปุ๊บจะติดไม้นะครับผมถ้าใครคิดไม่ออกก็คือไม้เยงทางด้านข้างบนมาใส่ไว้ใน ถ้วยแก้วถ้วยอาหารนะครับผมถ้ามันยืนกินได้แต่มันถ้ามันจะหมุนหันหลังมันติดหางกับไม้นั่นนะครับผม ทีนี้จะทำให้ เลิก พฤติกรรมนี้จะแก้ได้นะครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งไม้ตายเด็ดที่ว่าเพื่อนๆเพิ่งไปแข่ง นกกรงหัวจุกใหม่ที่ไม่ควรพลาดนะครับผม นั่นก็คือการวางกรงก่อนไปสนามแข่งนะครับผม หัวตะขอต้องไปด้านหน้านะครับผมเพราะว่าคอนตรงกลางมันจะไปด้านหน้าเห็นไหม นกจะยืนไม่ปวดหัวนะครับผมมันนกจะหันหน้าโต้ไปด้านหน้ารถนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆหันหัวขอไปแบบนี้ ด้านข้างและรถไปด้านหน้าแบบนี้นกก็จะยืนข้างแบบนี้นะครับผมนกมันก็จะมึนเวลาเราขับรถมันจะโยก อันนี้ไปลองสังเกตกันดูนะครับผมว่าหัวขอ กับที่คนยืน นกต้องได้ยืนตรงนะครับผมเพื่อการเราขับรถไปด้านหน้าใช่ไหม นกมันจะไม่มึนนกมันจะไม่เมานะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆตั้งข้าง หลัง เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ไปสังเกตเอามาฝากนะครับผม และสำหรับใครที่อยากให้นก เร่งร้องร้องไว ตัวสีดำนะครับผมแต่ถ้าขนสมบูรณ์ เป็นแคลเซียมเสริมสร้างโครงสร้างนกกรงก็ขวดสีขาวนะครับผมทั้งคู่มีให้กดได้ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะปักให้ตรงนี้นะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมสนใจวิตามินก็กดหน้าจอได้เลย ลาไปก่อนสวัสดีครับ